สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่ง landing สดๆร้อนๆอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้บอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้ค่ะลูกค้า เป็น Harley Davidson Sport Glide รถปี 2021 นะคะ คันนี้พิเศษที่เลขไมล์ค่ะ เลขไมล์คันนี้น้อยมากค่ะลูกค้า ไม่ใช่รถ demo นะคะ คันนี้เป็นรถที่เจ้าของออก0กิโลนะคะ แล้วก็ขี่ไปเพียง 2,846 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ บอกได้เลยค่ะลูกค้าว่าคันนี้นะคะ สภาพคือป้ายแดงนะคะสำหรับรายละเอียดตัวรถค่ะ ก็เป็นรถปี 2021 นะคะ เป็นสเปค MLY เป็นตัวประกอบไทยนะคะ ลูกค้านี้ค่ะ ที่เพจก็เป็นโมเดล FLSB นะคะก็คือ Sport Glide นะคะรถเดือน 6 ปี 21 ค่ะ Factory HDMC Thailand Limited นะคะ เครื่องยนต์ Milwaukee X 107 Cubic 1745 cc นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 107 จากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ Milwaukee 8นะคะสำหรับตัวสีรถค่ะ เป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะ ก็จะเป็นลวดลายของปี 21 เลยนะคะ ลูกค้าสวยงามมากนะคะถังน้ำมันเป็นลวดลายใหม่นะคะ สวยเลย แอดมินเพิ่งเคยได้คันนี้มาคันแรกเลยค่ะสำหรับลวดลายนี้นะคะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังไม่มีลวดลายค่ะสำหรับ Sport Glide นะคะ ก็เป็น Softail ที่เดินทางได้เพราะว่ามีกระเป๋าข้างมาให้นะคะ ก็คือกระเป๋าข้างก็จะเป็นกระเป๋าข้างของ HD จากโรงงานคันนี้เป็นท่อเดิมนะคะ ทุกอย่างเดิมๆค่ะคันนี้ได้สภาพเลยค่ะ ใครที่จะไปซื้อมือหนึ่งนะคะ ลูกค้าไม่ต้องซื้อมือหนึ่งค่ะ คันนี้นะคะไม่ต้องรอรถนะคะแล้วก็ประหยัดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไฟหน้า Sport Glide ก็เป็นไฟหน้ากลมโต LED มีชุดโม่งมาให้เรียบร้อย มีกระเป๋ามาให้เรียบร้อยนะคะ ชอบเดินทางแต่ไม่ชอบตระกูลหน้ากากนะคะ ก็ Sport Glide ตอบโจทย์ค่ะ ช่วงนี้กระแส Sport Glide ก็มาแรงด้วยนะคะ ลูกค้านี่ค่ะฝาเดอร์บี้เดิม สีโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะคะ รถปี 21 ค่ะ เลขเกียร์ 21 นะคะ เลย สีสวยนะคะ ทั้งคันนะคะ เรียกได้ว่ามีแค่รอยขนแมวตามการใช้งานแค่นั้นค่ะ ส่วนตัวรถนะคะกริบมากๆนะคะ กลางถังน้ำมันค่ะ Sport Glide นะคะสำหรับหน้าจอของ Sport Glide นะคะก็จะเป็นหน้าจอแบบมีทั้งดิจิตอลอนาล็อกนะคะ ด้านบนก็จะเป็นอนาล็อกค่ะ ก็คือเป็นเข็มวัดรอบความเร็วนะคะ ไฟแสดงสถานะต่างๆ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ดิจิตอลด้านล่างนะคะ ลูกค้าจะเป็นเลขไมล์รวม แล้วก็เป็นขีดน้ำมันนะคะ แสดงว่าน้ำมันเนี่ย มีถึงระดับไหนนะคะ ตอนนี้ก็น้ำมันเกือบเต็มถังเลยนะคะ เลขไมล์เพียง 2,846 กิโลเมตรเท่านั้นไม่ใช่รถ demo นะคะ ดังนั้นบอกได้เลยค่ะว่ารถไม่มีช้ำแน่นอน คันนี้กริบเลยนะคะลูกค้า ให้ดูค่ะ ทั้งคันไม่มีตำหนิเลยค่ะ สวยมากนะคะ เป็นรถศูนย์ AAS Thailand นะคะ เจ้าของออกที่ AAS แล้วก็เพิ่งจะเปลี่ยนแบตมาเลย แล้วก็ service ของเหลวทั้งหมดนะคะ เรียกได้ว่าได้ไปก็คือเหมือนรถใหม่เลยค่ะลูกค้า คุ้มมากนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ กริบเลยค่ะสำหรับราคาค่าตัวของน้องตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะ ลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson Sport Glide ปี 2021 เลขไมล์ 2,800 กิโลเมตรคันนี้นะคะ สามารถโทรหรือว่าทัก Line Official มาหาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ